สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสมมงคลเลิศครับ และแน่นอนครับข้างๆผม
ค่ะน้องแอร์ค่ะดุจกมลวงศ์สุวพิษค่ะ
ครับผมน้องแอร์เป็นไงฮะตอนที่แล้วเราใช้กล้องในโหมดของ manual ใช่ไหมฮะ
อืมได้เรียนรู้เยอะแยะเลย
ใช่ แต่ตอนนี้เนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะเลยว่า เวลาที่เราใช้โหมด manual หรือเวลาที่เราอยากจะคุมระบบ focus เองเนี่ย XA3 คุม focus อะไรได้บ้างนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัว
อืม
XA3 เนี่ยมันสามารถที่จะคุม focus ได้ทั้ง auto focus แล้วก็ manual focus แต่ว่าตัว auto focus ของเขาเนี่ยมีลูกเล่นมาให้เยอะมากน้องแอร์เวลาที่เราจะเข้าไปใน การ setup ของ auto focus นะฮะก็กดที่เมนูเข้าไป แล้วก็รูปกล้องเบอร์หนึ่งเลยน้องแอร์นะฮะจะมี Auto Focus Setting ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราเข้ามาเนี่ยมันจะมีเมนูอีกเยอะแยะเลยนะสงสัยไหมว่าแต่ละอันเป็นอะไรบ้าง
อืม ค่ะเยอะมากเลย
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเป็น Focus Area อันแรกเราเลือกได้ว่าจะย้ายจุด focus ไปอยู่ตรงไหน มันจะเหมือนกับการที่เรากดปุ่ม เอ เอฟ ด้านหลังตรงเนี้ย
อ๋อ
ก็คือเราสามารถที่จะขยับจุด focus ได้หรือว่าถ้าใครที่ใช้เป็นทัชสกรีนอยู่ก็จิ้มที่หน้าจอ
สะดวกมากเลย
ก็ได้นะฮะก็ย้ายจุด focus เอา นอกจากการย้ายจุด focus เนี่ยเรายังสามารถที่จะย่อขยายจุด focus ได้หมุนได้เอาด้านหลังตรงนี้น้องแอร์ นะฮะหมุนตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะย่อขยายจุด focus ได้ แล้วก็ย้ายไป
อืมค่ะ
อยู่ตรงไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ นอกจากนั้นนะฮะในเรื่องของการตั้งค่า Auto Focus เนี่ยเขายังมีในส่วนของ Focus Mode ซึ่งตรงนี้มีให้ถึง สาม แบบนะครับ มีเป็น Single Point แล้วก็ Zone นะฮะ แล้วก็ Wide Tracking แต่ละอันเนี่ยสิ่งที่มันต่างกันก็คือว่า Single Point เนี่ยเราจิ้มไปตรงไหน focus ตรงนั้นเลย กล้องก็จะจับ
อืม
focus อยู่ตรงนั้น นะฮะ ในขณะที่ว่าถ้าเป็นโซนเนี่ยนะครับ มันจะเอาไว้ถ่ายวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวอะอย่างน้องแอร์ไปถ่ายคนเตะบอลนะฮะถ่ายหนุ่มๆเตะบอลอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า อืม
ก็สามารถจะใช้เป็นโซนนะฮะเขาก็จะจัดเป็นพื้นที่ให้นะครับสำหรับการถ่ายวัตถุเคลื่อนไหวหรือว่าถ้าเกิดว่าเคลื่อนไหวแบบเดาทิศทางไม่ได้คือมาทั้งจอไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ก็ใช้เป็น wide tracking ก็ได้ ตัว wide tracking เนี่ยนะฮะเวลาที่เราใช้งานถ้าเราตั้งตัว focus นะครับเป็น continuous เนี่ยนะฮะเราแตะชัตเตอร์ครึ่งหนึ่งเนี่ยกล้องจะวิ่งตาม focus ไว้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเราตั้ง focus นะฮะเป็นแบบ single focus ครั้งเดียวเนี่ยน้องแอร์ เวลาที่เราแตะชัตเตอร์ครึ่งหนึ่งไปเนี่ยนะครับ กล้องเนี่ยมันจะจับวัตถุที่มันมีcontrast มากที่สุดให้ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแตกต่างกันโดยปกติพี่ใหญ่แนะนำว่าถ้าจะใช้
อืม
wide tracking หรือว่าใช้โซนเนี่ยนะฮะใช้ auto focus เป็น continuous เอ เอฟ ซี หรือว่าหมุนข้างหน้าเนี่ยเป็นตัว C ตรงเนี้ย
อ่า
นะฮะก็จะช่วยให้การโฟกัสเนี่ยมันแม่นยำมากขึ้นหรือว่ามัน tracking ให้นะครับ
อืม
แล้วก็ต่อมาอันนี้นะฮะ release focus priority
ค่ะ
งงไหมมันคืออะไร มันคือการตั้ง priority คือเขาเลือกได้ว่าจะเป็น auto focus แบบ single จะให้ priority เป็นอะไรนะครับ เวลาที่เราสับมาข้างหน้าตัวเนี้ยเป็นตัว S priority ตรงนี้ก็คืออย่างตอนเนี้ยพี่ใหญ่ตั้งเป็น focus เขาตั้งได้ว่าจะเป็น focus กับ release นะฮะ ถ้าเราตั้งเป็น focus เวลาที่เรากดชัตเตอร์จม แล้ว กล้องเนี่ยนะฮะ ถ้าเขายังโฟกัสไม่ได้เขาจะไม่ลั่นชัตเตอร์ให้ เพราะว่าเราให้ priority ของการโฟกัสเป็น priority หลัก
อืม
แต่ถ้าเราตั้งเป็น release นะครับ เรากดชัตเตอร์จมนะฮะ กล้องจะถ่ายภาพให้ทันที คือโฟกัสไม่โฟกัสไม่สนใจแล้วน้องแอร์ตอนนี้
อ่า
นะฮะ ก็คือพอกดชัตเตอร์จมเมื่อไหร่ปุ๊บ กล้องก็จะถ่ายภาพให้เลย ชัตเตอร์ลั่นเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราเลือกตั้งได้ระหว่าง auto focus แบบ single กับ auto focus แบบ continuous เห็นไหมฮะ มันจะมี สอง เมนู พี่ใหญ่ส่วนใหญ่จะตั้งเป็นถ้าเป็น auto focus แบบ single เนี่ยเราเราค่อนข้างจะต้องการความแม่นยำเราก็จะตั้งเป็นโฟกัสคือยังไงซะให้กล้องมันโฟกัสให้ได้ก่อน เราค่อยถ่ายภาพให้เรา แต่ถ้าเป็น continuous เนี่ยเราถ่ายภาพกีฬาหรือว่าถ่ายภาพการเคลื่อนไหว นะฮะบางครั้งเราต้องการจังหวะโฟกัสไม่โฟกัสไม่สนใจอะเอาจังหวะไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวพลาดเนาะ
นะครับ ใช่เดี๋ยวพลาดเราก็ตั้งเป็น release นะฮะกดจมเมื่อไหร่กล้องจะถ่ายให้ทันทีนะครับ แล้วก็เมนูต่อมาก็จะเป็น Auto Focus กับ Manual Focus ตรงนี้เนี่ยเราเลือกได้ว่าจะเป็น on หรือ off นะฮะซึ่งปกติ จะตั้งไว้ที่ off ก็ได้ เพราะว่าถ้าเผื่อมือเราเผลอไปโดนตัวแหวนตัวนี้ คือเมนู Auto Focus บวก Manual Focus เนี่ยถ้าเรา on เอาไว้ มันคือการทำงาน สอง ระบบพร้อมกัน คือกล้องเนี่ยนะฮะจะทำงานเป็น Auto Focus ให้ แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า Auto Focus เขาไม่แม่นเนี่ย เราสามารถจะหมุนแหวนปรับโฟกัสตรงเนี้ยที่เลนส์เนี่ยได้ทันที กล้องก็จะเปลี่ยนโหมดไปเป็นโหมด
อืม
Manual Focus ในทันที
อ๋อฉลาดมากเลย
นะฮะ ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรา ใช้งานนะครับ ถ้าคนที่เข้าใจเรื่องของ Auto Focus กับ Manual Focus เราคุมเขาได้เนี่ย เปิด on เอาไว้ก็ work ดี เพราะว่าเราก็ไม่ต้องเสียเวลามาตั้งเป็น Manual Focus อีกที แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชำนาญเรื่อง Auto Focus นะฮะ หรือว่าการใช้งานในระบบของ Manual Focus เนี่ย พี่ใหญ่แนะนำให้ปิดตรงนี้เอาไว้นะครับ ปล่อยให้กล้องเนี่ยมันเป็น Auto Focus อย่างเดียว ให้เขาทำงานให้ให้เขาคิดให้อะแหละนะครับ
สะดวกเลย
สะดวกเลยนะฮะ ก็ปิด off ตรงนี้ไปก็ได้ กับเมนูต่อมาน้องแอร์มันจะมีเป็น Face Eye Detect Setting นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมนูในการตั้งค่าโฟกัสที่ใบหน้านะครับ คือถ้าเราเปิดตัวนี้ on เอาไว้ กล้องจะวิ่งไปจับใบหน้าให้เองอัตโนมัติ พี่อยากแนะนำว่าเปิดโหมดนี้เอาไว้เลยก็ได้ เพราะว่าเวลาที่ใช้งานจริงๆเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่เราก็จะถ่ายคน ถ่ายเพื่อนนะฮะถ่ายแฟนอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ
อ่า
เราก็เปิด Face Detect ไว้ พอยกกล้องขึ้นมาเนี่ยกล้องก็จะวิ่งไปจับที่หน้าให้โดยอัตโนมัติเลย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปย้ายจุด focus อะไรละ เขาย้ายจุด focus ตามที่หน้าให้ แล้วก็เวลาที่กล้องเนี่ยเขาจับ Face Detect ได้น้องแอร์เขาจะปรับสภาพแสงที่หน้าให้ด้วยอัตโนมัติ
อืมให้หน้าเราสว่างตามแสง่เลย
ใช ใช่นะฮะขาววิ้งอมชมพูอะไรประมาณนี้เนี่ยเขาก็จะปรับให้เราเลย
<laughs> ค่ะ
แต่ XA3 เนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้น คือตัว XA3 นอกจากที่จะ focus ที่ใบหน้าได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะ focus ที่ดวงตาได้
อืมแม่นยำมากขึ้นไปอีก
นะครับ ใช่นะฮะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ในเมนูเนี่ยก็จะมีเป็น Face on แล้วก็ Eye Auto นะฮะ ก็คือว่า focus ที่ใบหน้า แล้วก็ตาเนี่ยเขาจะเลือกจับให้เองอัตโนมัติ หรือถ้าบอกว่าให้แฟนเราตาขวาสวยกว่า หรือตาซ้ายสวยกว่า
ขนาดนั้นเลยนะอืม
ขนาดนั้นนะฮะ คือเขาเลือกได้ว่าเวลาที่ให้เขาจับ face แล้วเนี่ยจะให้ focus ที่ดวงตาขวาหรือดวงตาซ้ายโดยเฉพาะก็ได้เหมือนกันเลือกได้นะครับ แล้วก็ปิดตัว Face Detect ไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้โดยปกติพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าตั้งเป็น Face On นะครับ ก็คือให้เขาเป็น Face Detect แล้วก็ Eye Auto ก็คือ focus ที่ดวงตาโดยอัตโนมัตินะฮะ ให้เขาไปเลือกเอาเองว่าอยากได้ตาซ้ายตาขวา นะครับ เราไม่ต้องไปเลือกให้เขา เมนูต่อมาน้องแอร์ก็จะมีเป็น Pre เอ เอฟ นะฮะ ซึ่งเจ้าเมนูตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีแค่ on กับ off ให้เราเลือก ถ้าเราเปิด Pre เอ เอฟ เป็น on เนี่ย กล้องจะทำการ focus อยู่ตลอดเวลา หมายความว่าพอเรายกกล้องส่องขึ้นไปนะฮะ เวลาที่เราจะถ่ายนะ พอยกกล้องส่องขึ้นมาปุ๊บกล้องก็จะปรับ focus ให้เลย ข้อดีของมันก็คือว่า focus ภาพเร็วมาก เพราะว่าเขาทำการ focus ล่วงหน้าไว้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะกินแบตเตอรี่มากขึ้น
อืม
นะฮะ ก็ตรงนี้เลือกได้ครับว่าจะเปิดหรือจะปิด คือถ้าเราถ่ายตลอดถ่ายต่อเนื่องเปิด on เอาไว้ก็เก่งดีนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายแล้วเรารู้สึกว่าอยาก save แบตเตอรี่ก็ตั้งเป็น off ซะ เมนูต่อมานะครับ กดลงมาอีกทีเนี่ยมันก็จะเป็นเมนูของ Auto Focus Illuminator นะฮะ ตัวนี้เนี่ยสงสัยไหมมันคืออะไร
อืมชื่อยากมากเลย
<laughs> ชื่อยากมากเลย มันคือแสงช่วย focus ครับ มันจะเป็นแสงช่วยกล้อง auto focus เวลากลางคืน เพราะว่ากล้องส่วนใหญ่เนี่ยระบบ focus เนี่ยนะครับปัญหาที่เจอก็คือว่าพอแสงน้อยหรือว่าอยู่ในสภาพแสงที่มันไม่ค่อยมีcontrast อะไรเนี่ยกล้องจะ auto focus ทำงานไม่เก่งเท่าไหร่
อ่าใช
นะฮะความเร็วในการ
่
focus มันก็จะช้าลง แต่ถ้าเราเปิดเจ้าตัวนี้ on เอาไว้นะครับ ตัวแสงช่วย focus เนี่ยนะฮะเวลาที่ยิงออกมาเนี่ยมันก็จะยิงออกมาเป็นแสงสีขาวนะครับแบบเนี้ยนะฮะ
อ๋อค่ะ
เห็นไหมฮะอ่าพี่อยากปิดนะครับ ไม่ทราบว่าในกล้องเห็นไหมนะฮะมันก็จะมีแวบๆขึ้นมาแบบนี้ จะเป็นแสงที่ส่องออกมาเพื่อที่จะให้กล้องเนี่ยมันสามารถที่จะ focus ภาพได้นะครับ
อืม
โดยปกติเปิดเอาไว้ก็โอเคดี แต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะฮะที่เขามีเมนูมาให้เราปิด เนื่องจากว่าบางทีเราก็ไม่ได้อยากให้แสงตัวเนี้ยมันเข้ามา อย่างเช่นน้องแอร์ไปถ่ายในห้องประชุม นะฮะท่านประธานกำลังพูดแสงมันน้อย
เออ <laughs>
นะครับ เราก็ถ่ายกด focus กล้องมัน focus ไม่ได้ กล้องคิดว่าแสงน้อยเฮ้ยฉันเอาแสงช่วยดีกว่าส่องไฟวาบเข้าไปที่หน้าท่านประธานอะไรประมาณนี้
วันต่อมาโดนไล่ออกเลยนะคะ
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าถ่ายแบบจริงจังหรือว่าเป็นงานเป็นการ หรือว่าบางครั้งเราไม่ต้องการให้มันมีแสงอะไรออกมารบกวน ก็ปิดไอตัว Auto Focus Illuminator เอาไว้ก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นการเซตค่าในระบบของ
ค่ะ
Auto Focus ของตัว Fujifilm X A สาม ครับ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราพูดกันถึง auto focus แล้วนะคะแล้ว manual focus เนี่ยปรับยังไงคะพี่ใหญ่
ครับผม เวลาที่เราปรับ Manual Focus เนี่ยนะฮะ ก็สวิตช์ด้านหน้านะฮะ ตัวกล้อง X A สาม เนี่ยจะมีสวิตช์ด้านหน้าอยู่เหมือนเขาพวกกล้องรุ่นพี่ๆของเขาละ ก็คือเขาจะมีสวิตช์ที่เรียกว่าเป็นตัว S Single นะฮะ Auto Focus แบบ Single ก็คือแตะชัตเตอร์ครึ่งหนึ่ง แล้วกล้องก็จะ focus ครั้งเดียวค้างเอาไว้อยู่ตรงนั้น หรือถ้าใช้เป็น continuous นะครับ ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
อธิบายอีกทีหนึ่งก็คือตัว Auto Focus แบบ continuous เนี่ยเราแตะชัตเตอร์ครึ่งหนึ่ง เราแพนกล้องหรือว่าตัวแบบมีการเคลื่อนไหวกล้องจะพยายามจับ focus ตามให้ตลอดเวลานะฮะ
อืม
สำหรับสัตว์ถ่ายภาพ subject ที่มีการเคลื่อนไหว แล้วก็อันสุดท้ายที่เรากำลังจะคุยกันก็คือ manual focus การใช้งานในโหมดของ manual focus เนี่ยนะฮะ เวลาที่เราสับตรงนี้มาเสร็จเนี่ยกล้องจะไม่ focus ให้เราและ เราจะต้องหมุน focus เองน้องแอร์ เวลาที่เราจะหมุน focus เนี่ยที่เลนส์เขาจะมีแหวนสำหรับปรับ focus นะฮะ เราก็ปรับตัวนี้ก็คือหมุนตัวนี้ภาพจะชัดจะเบลออยู่ที่นิ้วเราและอยู่ที่แหวนตัวนี้
อ๋อค่ะ
เวลาที่ใช้โหมด manual focus เนี่ยประโยชน์ของมันนะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ กล้อง X A สาม สามารถจะจับ Auto Focus ได้ แต่บางครั้งบางกรณีอย่างเช่นเราถ่ายดาวตอนกลางคืน นะครับ เรายิงขึ้นไปเนี่ยบางทีกล้องก็ focus ไม่ได้เหมือนกันนะ
อืมเพราะมันหาไม่เจอเนาะอืม
ใช่ มันหาไม่เจอนะ หรือว่าอย่างบางครั้งเราต้องการ focus ที่มันแม่นยำมากๆ อย่างเช่นการถ่ายภาพ macro การถ่ายแหวนอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
จะให้มัน focus หัวแหวนจริงๆ หรือว่าการถ่ายแมลง อยากให้ focus ที่ตาจริงๆนะ
อืม
เราก็จะใช้เป็น manual focus ตรงนี้นะครับ การใช้งานเนี่ยนะฮะ เราสับเป็น manual focus แล้วเราก็หมุน focus ได้เลย
ค่ะ
แต่อันเนี้ยก็ยังรู้สึกยาก เพราะบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันชัดตรงไหนมันเบลอ เอ็กซ์เอ
อืม
สาม เนี่ยเขาจะมีตัว Assist นะครับ หรือว่าเป็นตัวช่วยในการปรับ focus นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นตัว Manual Focus Assist นะฮะ เวลาที่เราจะเรียกใช้เนี่ยนะครับ ก็แค่ตัวไดเอาด้านหลังเนี่ยนะฮะ หมุนขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะกดขยายขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับใช้ตัว dial ตรงนี้
อ๋อมันก็จะซูมเข้าไปอีก
ใช่ เวลาที่เราจะใช้
อืม
Manual Focus Assist เนี่ยเราก็คือกดตัว dial ตรงนี้ลงไป
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สามารถที่จะขยับได้ด้วยนะนะฮะ ขยับกำลังซูมตรงนี้ได้นะครับ
อ๋อ
ก็พอกดขึ้นมาเสร็จเราก็สามารถที่จะปรับหมุน focus นะฮะ เราก็จะเห็นแล้วว่าภาพในจอเนี่ยไอจุดที่เรา focus เนี่ยมันชัดจริงไหมนะครับ หรือถ้าเราอยากตั้งค่าว่าไอ้ Manual Focus Assist เนี่ยจะใช้เป็นแบบไหนได้บ้างเนี่ยนะครับ เข้าไปที่เมนูแล้วก็รูปกล้องเบอร์สี่ ชวบมันจะมี Manual Focus Assist นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าเป็น Standard ถ้าเราใช้เป็น Standard มันก็คือเวลาที่เรากดตัว dial ตัวเนี้ยนะครับ dial เล็กๆด้านหลังลงมาเนี่ยกล้องจะขยายจุด focus ขึ้นมาให้
เหมือนตะกี้
เหมือนตะกี้ใช่กล้องจะขยายจุด
อืม
focus ขึ้นมาแล้วเราสามารถจะปรับ focus ได้เราก็ดูว่าไอ้จุดที่เราขยายขึ้นมาเนี่ยมันชัดหรือไม่ชัดนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะใช้เป็นแบบอื่นเขามี Focus Peaking นะครับตัวนี้ Focus Peak Highlight ซึ่งการใช้งานของเขาก็จะเป็นการเลือกว่าเราจะเลือกสีอะไร Peaking นะครับ Peaking เนี่ยเขาจะมีให้เลือกว่าจะเป็นสีขาว สีแดง สีฟ้า แล้วแต่ละอันเนี่ยมันจะมี low หรือ high
อ๋อเลือกได้เยอะมากเลย
ใช่ แต่งงไหมว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ low high อะไร
อ่ะคือเอาสีก่อนนะครับ คือ Focus Peaking เนี่ยการทำงานของเขาก็คือเวลาที่เราตั้งไปเป็น Manual Focus จุดที่กล้องเขา focus ได้ หรือว่าจุดที่มันมีความคมชัดในภาพเนี่ยนะฮะ กล้องจะขึ้นเป็นเหลือบสีขึ้นมาให้
อ๋อสะดวกมากเลย
ใช่ ซึ่งตรงนี้เราก็เลือกได้ว่าจะเป็นสีขาว สีแดง หรือสีฟ้าขึ้นอยู่กับวัตถุ เพราะอย่างบางทีเองเนี่ยถ้าเราถ่ายวัตถุที่มันเป็นสีขาว แล้วเราเลือกไฮไลท์ของ
อ่ะ
peaking เนี่ยเป็นสีขาวเราก็ดูไม่ออกอะนะฮะว่ามันชัดหรือไม่ชัดนะครับ
ใช่
เราก็ไปเปลี่ยนสีเอาก็ได้ ส่วน low high เนี่ยก็เลือกได้ว่าจะให้ตัวไฮไลท์เนี่ยมันขึ้นเร็วช้าแค่ไหน คืออย่างถ้าเราตั้งเป็น high เนี่ยมันก็ดูง่ายดีเพราะว่าบิดนิดเดียวมันก็ขึ้นละ
อืม
แต่บางทีความแม่นยำมันก็จะน้อยลงไป
อ๋อค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลือกได้ว่าจะเอาเร็วหรือว่าจะเอาความแม่นยำ ถ้าเอาความแม่นยำเราก็เลือกตั้งเป็น low ไป
อืมตามที่สะดวกเลย
นะครับ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Focus Peaking นะครับ แล้วก็ตัวกล้อง XA สาม เนี่ยเขามีระบบชัตเตอร์สองแบบนะน้องแอร์นะฮะเขาจะมีชัตเตอร์ที่เรียกว่าเป็น Mechanic Shutter
ค่ะ
ซึ่งในเมนูเนี่ยจะเป็นตัวย่อว่า MS กับ Electronic Shutter นะครับ การตั้งค่าของมันเนี่ยนะฮะ เข้าไปที่ เมนูนะฮะ แล้วก็กล้องเบอร์ห้าน้องแอร์ เขาจะมี Shutter Type เมนูอันสุดท้ายเลยนะฮะ ตัว Shutter Type ตัวนี้เองเนี่ยนะครับ เราเลือกได้ว่าจะเป็น Mechanic Shutter MS หรือจะเป็น Electronic Shutter
ES
ES ใช่นะครับ หรือว่าเลือกก็จะเป็นทั้ง Mechanic แล้วก็ Electronic คือกล้องจะเลือกให้เองนะฮะ
ต่างกันยังไงล่ะคะ
ต่างกันยังไงเป็นคำถามที่ดีมาก ตัว Mechanic Shutter เนี่ย การทำงานของเขามันก็คือการทำงานแบบกลไกเป็นชัตเตอร์แบบกลไกเวลาที่เราถ่ายภาพกล้องก็จะเปิดม่านชัตเตอร์ แล้วก็พอถึงเวลาที่เราตั้งความเร็วชัตเตอร์เอาไว้ เขาก็จะสับม่านชัตเตอร์ลงมา
อืมที่มันมีเสียงอืม
เป็นกลไกม่านชัตเตอร์ใช่ที่มันมีเสียงชับๆตามปกติเนี่ยนะฮะ ตัว Mechanic Shutter เนี่ยความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้ก็คือความเร็วชัตเตอร์อยู่ที่หนึ่งส่วนสี่พัน วินาที
โอ
นะฮะ
้
แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือว่าเวลาที่เราใช้ Mechanic Shutter เนี่ยกล้องสามารถที่จะใช้งานร่วมกับแฟลชนอกได้ ใช้งานคู่กับตัว external flash ได้ หรือว่าใครจะเอาไปต่อกับไฟสตูดิโอนะฮะใช้ Mechanic Shutter เนี่ยมันสามารถที่จะทำงานร่วมได้ แล้วก็ค่า ไอ เอส โอ ของเขาเนี่ยมันจะขึ้นได้สูงสุดถึง ไอ เอส โอ สอง หมื่นห้าพันหกร้อย ในขณะที่ว่าถ้าเราใช้เป็น Electronic Shutter
ค่ะ
Electronic Shutter ในการทำงานของเขาเนี่ยนะฮะ พี่ใหญ่อธิบายง่ายๆ คือมันเหมือนกับการที่เรา capture หน้าจอคอมพิวเตอร์
อ๋อเป็นซอฟต์แวร์
ใช่ เป็นซอฟต์แวร์ คือตัวกล้องก็จะจับหน้าเซ็นเซอร์ตอนนั้น จับสัญญาณตอนนั้นนะครับ จริงๆเนี่ยเขาจะมีการสแกนของเขา แต่ว่าคุยกันง่ายๆ ก็คือเหมือนกับเรากด capture หน้าจอเลย
อืมค่ะ
ตัวม่านชัตเตอร์หรือว่ากลไกเนี่ยจะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นเสียงจะเงียบสนิทเลย จะไม่มีเสียง
อืม ใช้แอบถ่ายคนเนาะ
ใช่ ถ้าเราจะแอบถ่ายใครก็นี่แหละฮะ
อืม
Electronic Shutter นะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างของ
อ่า
Electronic Shutter ก็คือ พอเขาไม่มีกลไกเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ความเร็วชัตเตอร์เขาสามารถจะทำได้เพิ่มขึ้น เมื่อกี้เนี่ย Mechanic Shutter ทำได้ที่หนึ่งส่วนสี่พัน วินาที แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
Electronic Shutter ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดที่เขาทำได้ก็คือหนึ่งส่วนสามหมื่นสองพัน วินาที
โอ้เยอะมากเลยนะคะอืม
สูงขึ้น สูงขึ้นเยอะเลย ถามว่า speed ชัตเตอร์สูงๆ มีประโยชน์ตอนไหน มันมีประโยชน์ตอนที่เราถ่ายอะไรที่มันมีการเคลื่อนไหวเร็วๆ แล้วเราต้องการจะจับ movement ตรงนั้น
อืม
นะครับ
รถแข่ง
ใช่นะฮะ รถแข่งนกบินอะไรแบบนี้
อ่า
ความเร็วชัตเตอร์สูงๆ ก็สามารถจะ freeze การเคลื่อนไหวตรงนั้นได้ หรืออีกอย่างก็คือเวลาที่เราใช้เลนส์ที่มันมีรูรับแสงกว้างๆ
ค่ะ
อย่างเช่นเกิดบอกว่าน้องแอร์อยากจะใช้เลนส์ห้าสิบหก เอฟ หนึ่งจุดสอง
อืม
เอาไปถ่ายคนข้างนอกอย่างเงี้ย แล้วเราอยากเปิดรูรับแสงที่ หนึ่งจุดสอง
อ๋อ
นะฮะ ซึ่งปกติเวลาที่เราถ่ายกลางแจ้งเนี่ย แสงมันค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
ถ้าเปิด หนึ่งจุดสอง เนี่ย
สว่างจ้าเลยทีนี้
ใช่มันจะสว่างจ้าเลย มันสว่างโล่เลย เราก็ต้องใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่สูงขึ้นเพื่อที่จะชดเชยกับรูรับแสงที่มันสว่างขึ้นมานะครับ
อ่า
ซึ่งการใช้งานตัว Electronic Shutter เนี่ย ก็อันนั้นคือข้อดี เราอธิบายกันไปแล้ว เราคุยกันแล้ว มันมีข้อเสียข้อที่ต้องระวังนะฮะ เป็นข้อที่ต้องระวังแล้วกัน ไม่ใช่ข้อเสียก็คือในเรื่องของการที่ว่า เวลาที่เราใช้งาน ในสภาพแสงที่มันมีการกระพริบของหลอด หลักๆเนี่ยก็คือพวกหลอดฟลูออเรสเซนต์ หลอดนีออน
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ในห้องที่เป็นหลอดนีออนนะครับ ตัวหลอดนีออนเนี่ยมันมีการกระพริบ แล้วถ้าเราใช้
อืม
Electronic Shutter เนี่ย เวลาที่เขาจับหน้าจอไปเนี่ยนะครับ การกระพริบของหลอดเนี่ยมันจะไปอยู่บนหน้าจอด้วย
อ๋อที่หน้าจอเป็นเส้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 น่
ใช นะฮะ ถ้าถ่ายออกมาแล้วภาพทำไมภาพเนี่ยมันมีเป็นแถบเป็นเส้นๆออกมานะครับ
อืม
ก็ไม่ต้องตกใจนั่นคือเอฟเฟกต์ของตัว Electronic Shutter ก็แค่ปิด Electronic Shutter ไปเท่านั้นเองนะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการใช้งานในเรื่องของระบบ Auto Focus ระบบ Manual Focus แล้วก็ระบบ Shutter ของตัว
เออ
Fujifilm XA สาม นะฮะ แล้วก็คอยติดตามครับตอนต่อไปมีอะไรเด็ดกว่านี้แน่นอน เราจะลงลึกไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาทิตย์นะคะพรุ่งนี้แอร์ต้องไปทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ แต่ว่าพี่เคก็จะมาใช้งานแอร์อย่างหนักหน่วงในวันนี้ เห็นบอกว่าจะให้กลับตีหนึ่งทุกคนเป็นกำลังใจให้แอร์ด้วยนะคะ นี้ไมโครโฟนเรามีปัญหานะคะ ก็จะดูว่ามันมีเสียงออกหรือเปล่า
ช่างกล้องก็มีปัญหานะครับ
ช่างช่างกล้องหัวหมุนแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะ เรายังไม่ได้อัดแม้แต่สองวินาทีเลย